ตอนที่87กลับมารายงานตัวที่พวกมันมากันแค่2คนใช่ไหมที่นี่ก็ห่างไกลจากแคมป์หลักผมว่ามันแปลกๆอยู่นะพี่ที่วัดลองดูของพวกนี้สิทั้งอ่างน้ำและอุปกรณ์หลายๆอย่างพวกมันขนเข้ามาได้ยังไง คนแบกของก็ไม่มีต้องเดินเข้ามาเอ่ยกับชัยวัฒน์ที่กำลังหัวเสียแทนที่พวกมึงจะมาสนใจไอ้เรื่องไร้สาระพวกนี้กูว่าเอาสมองกับเวลาไปคิดวางกับดักรอตอนที่มันกลับมาจะดีกว่าไหม พวกมันทิ้งของไว้เยอะขนาดนี้ยังไงก็ต้องกลับมาชัยวัฒน์เอ่ย แล้วพี่ไม่คิดว่ามันแปลกหรือยังไงที่วัดของตั้งเยอะขนาดนี้แค่2คนแบกมาไม่ไหวหอรออก บางทีนี่อาจจะเกี่ยวกับความสามารถของมันก็ได้นี่พี่ต้องบอก ใครจะไปรู้ว่าพวกมันอาจจะจ้างคนแบกของเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ได้ชัยวัฒน์บอกอย่างไม่สนใจ ว่าแต่พี่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถของมันเลยหรอพี่ ต้องถามต่อไม่มีไอ้หานี่มันไม่มีข้อมูลในระบบเท่าที่กูสืบรู้มาข้อมูลในระบบของมันยังเป็นระดับ F อยู่เลยแถมเป็นแค่คนแบกของชัยวัฒน์ตอบอย่างหัวเสีย ได้ยินอย่างนั้นต้อมก็ยิ่งรู้สึกแปลกประหลาดใจ กลับมาทางด้านเต้หลังจากที่ส่งแต้วออกจากเกตไปแล้วเต้ซึ่งกลับเข้าเกตมาใหม่ก็ใช้วิชาตัวเบาวิ่งทะยานผ่านความมืดอย่างคล่องแคล่ว ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 25 นาทีเต้ก็สามารถที่จะกลับมายังจุดตั้งแคมป์ของตนเองได้ใหม่พวกมันยังไม่ไปไหน ดีแบบนี้จะได้ไม่เสียเวลาหาถ้าจะเทียบกับสุภาษิตในโลกยุทธจักร แบบนี้คงตรงกับไอ้ที่บอกว่าสวรรค์มีทางกลับไม่เดินนรกไร้หนทางกลับเลือกมาสินะ หลังจากแอบซุ่มดูการเคลื่อนไหวกลุ่มของชัยวัฒน์อยู่พักใหญ่สายตาของเต้ก็ไปสะดุดหยุดลงยังนักผจญภัยระดับบีคนหนึ่งในกลุ่มไอ้เฮียนี่ ก็สมกันดีศีลเสมอกันถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างนั้นก็เริ่มจากมึงก่อนก็แล้วกันเต้คิดกับตัวเองอย่างรู้สึกเดือดดาลกับภาพที่เห็น สำหรับไอ้เฮียนี่ที่เต้สบถเอ่ยด่าอย่างเดือดดาลนั่นก็คือแม็กนักผจญภัยระดับ B ในกลุ่มของชัยวัฒน์ส่วนสาเหตุที่ทำให้แม็กถูกเลือกเป็นเป้าหมายแรกในการลงมือนั่นก็เพราะสิ่งที่แม็กกำลังกระทำอยู่ หันซ้ายมองขวาเพื่อสังเกตดูว่าไม่มีคนอื่นๆภายในกลุ่มอยู่ใกล้ระแวกนี้เสร็จแม็กก็เดินดุ่มๆเข้าไปยังราวตากผ้าซึ่งปรากฏชุดชั้นในที่ดูน่าดึงดูดตากแขวนอยู่แน่นอนว่าชุดชั้นในที่ตากอยู่ย่อมเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากของแต้ว ยื่นมือออกไปคว้าจับเอากางเกงในตัวจิ๋วที่แขวนตากอยู่มาถือไว้เสร็จแม็กก็หลับตาลงนึกจินตนาการถึงภาพของแต้วเพียงชั่วพริบตาที่ภาพของแต้วปรากฏขึ้นมาในห้วงความคิดสภาพอารมณ์ความเป็นชายของแม็กก็ตื่นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ทันที่แม็กจะได้ยกกางเกงในตัวจิ๋วซึ่งถืออยู่ขึ้นมาสูดดมให้สมใจอยากอยู่ๆแม็กก็พลันรู้สึกว่าสิ่งที่ถืออยู่ในกำมือพลันถูกฉกไปเสียดื้อๆทันทีที่ลืมตาขึ้นมามองแม็กซึ่งเห็นเต้ที่ยืนอยู่ก็ส่งเสียงร้องอุทานออกมาเฮ้ย วอนหาที่ตายก่อนเองนะมึงนะเอ่ยกล่าวจบเต้ก็เก็บกางเกงในตัวจิ๋วของแต้วเข้าสู่แหวนมิติที่สวมใส่อยู่จากนั้นจึงก้าวเท้าเดินตรงเข้าหาแม็กด้วยความมั่นใจ ด้วยเพราะความที่ถูกอีกฝ่ายพบเห็นในช่วงซึ่งแสดงความชอบวิปริตออกมาทำให้แม็กในตอนนี้เกิดอาการสับสนตั้งตัวไม่ติดทั้งตกใจทั้งสับสนกว่าจะรู้ตัวอีกทีเต้ก็เข้ามาประชิดถึงตัวแล้ว ยกมือขึ้นมาเตรียมที่จะรวมศูนย์มานาเพื่อหน่วงใช้ความสามารถของตนเองตอบโต้ใส่เต้เสร็จพร้อมกันนั้นแม็กก็เปิดปากหมายจะคิดร้องบอกแจ้งเตือนกับพวกพ้องของตนหากแต่ทุกการกระทำของแม็กมันก็ถือว่าช้าไปเสียแล้ว ใช้มือของตนยกขึ้นปัดมือข้างขวาซึ่งรวมศูนย์มานาของแม็กจนสะบัดพ้นทางส่งให้มานาที่เพิ่งจะรวมศูนย์ของแม็กแตกกระเจิงไม่เป็นชิ้นดีเสร็จเต้ก็ยกมือขึ้นจู่โจมต่อเนื่องโดยการใช้สันมืออีกข้างของตนสับเข้าใส่ลำคอของแม็กซึ่งกำลังจะส่งเสียงร้องป่าวประกาศจนเกิดเสียงดังอัก ถึงแม้การโจมตีด้วยสันมือของเต้จะดูเหมือนเป็นการจู่โจมที่ไม่น่าจะรุนแรงถึงชีวิตหากแต่แท้จริงแล้วสันมือที่ไม่ต่างจากท่อนเหล็กซึ่งสับเข้าใส่ลำคอของแม็กเมื่อสักครู่นี้นั้นแทบจะทำให้ช่วงลำคอของแม็กหักดิ้นไป ส่งเสียงออกแอกไม่เป็นภาษาออกมาวูบหนึ่งพร้อมกันนั้นแม็กก็ยกมือของตนขึ้นมากอบกำไว้ที่ลำคอและก้มสำลักลิ่มเลือดออกมาจากทางปาก เมื่อสัมผัสรับรู้ได้ถึงสถานการณ์ขับขันอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตความกลัวตายก็ถาโถมเข้าใส่แม็กดังคลื่นใหญ่ที่ถาโถมเข้าใส่ฝั่ง ท่ามกลางสายตาของเต้ที่จ้องมองดูอย่างเย็นชาไร้ความรู้สึกสงสารเห็นใจใดๆแม็กที่อยู่ในสภาวะสั่นกลัวเลือดทะลักออกจากปากก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองไปยังเต้พร้อมกันนั้นแม็กซึ่งไม่สามารถจะส่งเสียงพูดใดๆออกมาได้ก็ยกมือที่สั่นเทาข้างหนึ่งขึ้นเหมือนอยากจะร้องขอต่อเต้ให้หยุดมือก่อนหากแต่ที่แม็กได้มานั้นกลับเป็นการแค่นเสียงอย่างเย็นชา แค่นเสียงอย่างเย็นชาเสร็จเต้ก็ก้าวเท้าออกไปพร้อมกับที่เอี้ยวตัวตีศอกเข้าใส่ศีรษะของแม็กอย่างไร้ปราณี เมื่อตกอยู่ในอาการบาดเจ็บรุนแรงพร้อมกับอารมณ์ที่หวาดกลัวแม็กในตอนนี้นอกจากจะมีร่างกายที่แข็งแรงกว่ามนุษย์ทั่วไปอยู่ช่วงหนึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับหมูที่รอโดนเชือดอยู่บนเขียงทันทีที่ศอกของเต้ฟาดลงมาเข้าใส่กระโหลกศีรษะของแม็กก็ยุบบุบยวบลงจากนั้นช่วงคอของแม็กก็บิดพลิกหมุนไปตามแรงกระแทกมหาศาลที่ส่งผ่านมาทำให้เกิดภาพที่ดูไปน่าสยดสยองอยู่ไม่น้อย ศพที่หนึ่งเต้เอ่ยจุดจุดเฮ้ยมีใครเห็นไอ้แม็กหรือเปล่าว่าแม่ไร่งอไปตายหาที่ไหนแล้ว ชัยวัฒน์หันซ้ายมองขวาเพื่อเอ่ยถามของเพื่อนที่ต่างล้อมวงกลับมาจากการสำรวจรอบบริเวณ มันไปขี้มังที่เดี๋ยวคงกลับมา ว่าแต่เจอของมีค่าอะไรบ้างหรือเปล่าต้องถามก็มีแต่ของใช้จำเป็นทั่วไป แต่ที่กูงงคือพวกมันเอาของพวกนี้เข้ามาได้ยังไงมากกว่าทั้งอ่างน้ำทั้งเตาผมเห็นว่ามีผงซักฟอกถุงใหญ่ด้วยนะพี่ปกติถ้าจะเข้าเกตมามันก็ต้องเอาแต่ของที่จำเป็นมานี่เอาของแบบนี้ถุงใหญ่ๆเข้ามาดูยังไงมันก็แปลกนัดที่ตอบคำถามของต้อมเสร็จหันมาเอ่ยกับชัยวัฒน์ พวกมึงยังไม่จบอีกหรอว่ากับไอ้เรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้ไอ้นนท์มึงไปตามไอ้หาแม็กให้ไวมันมาแล้วพวกเราจะได้ออกไปล่าตัวไอ้บ้านั่นเชื่อกูมันหลบไปได้ไม่ไกลหรอกชัยวัฒน์เอ่ยสั่งแต่แล้วพริบตาต่อมาก็ปรากฏเสียงถิวปากปริศนาดังขึ้น เมื่อทุกคนที่ล้อมวงกันอยู่หันมองไปตามเสียงผิวปากปริศนานั้นสุดท้ายแล้วก็ต่างต้องตกใจนิ่งอึ้งกับภาพที่เห็น คุณแม็กที่กำลังตาหาใช่คนนี้หรือเปล่าหนอเต้ที่อยู่ก็ปรากดอตัวขึ้นยกมือข้างหนึ่งขึ้นทำท่าตะเบะล้อเรียนอย่างที่ชัยวัฒน์เคยทำให้กับตนเมื่อครั้งพบกันในเกตจากนั้นจึงใช้มืออีกข้างหนึ่งโยนศพของแม็กที่อยู่ในสภาพคอหักซึ่งตนลากมาด้วยเข้าไปกลางวงของทั้งหมด เห็นว่ากลุ่มของชัยวัฒน์ยังคงอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เต้ก็เปิดปากเอ่ยอย่างยียวนผมกลับมารายงานตัวแล้วครับ มึงชัยวัฒน์ที่พูดอะไรไม่ออกกัดฟันเอ่ยเออกูเองเต้ยืดตัวเอ่ยตอบกำลังหาตัวกูอยู่ไม่ใช่หรอกูก็อยู่นี่แล้วไง มึงฆ่าไอ้แม็กชัยวัฒน์เอ่ยถามทีละถ้อยคำเออกูฆ่ามันเองคิวต่อไปก็พวกมึงก็ในเมื่อพวกมึงแสหาเรื่องเองแล้วจะตกใจทำไม คงไม่คิดว่าวางแผนเป็นตุเป็นตะเพื่อจะฆ่ากูมาตั้งหลายวันแบบนี้แล้วกูจะคุยกับมึงด้วยภาษาดอกไม้หรอกนะ เต้แค่นเสียงเอ่ยที่นัดและต้องเอ่ยพร้อมกับที่หันมองมายังชัยวัฒน์เพื่อส่งสัญญาณเมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดคุยกันอีกต่อไป ถึงแม้จะมีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่บ้างหากแต่อย่างไรทั้งสามก็เป็นนักผจญภัยระดับ A ซึ่งอยู่ในสมาคมระดับแถวหน้าของประเทศไทยเพราะแบบนั้นเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่เหนือความคาดหมายทั้งหมดจึงสามารถที่จะตั้งตัวและวางกลยุทธ์เพื่อเริ่มต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว ส่งสายตาให้แก่กันเสร็จนัดก็หน่วงใช้ความสามารถในการพลางตัวของตนจนร่างหายไปจากม่านสายตาของเต้พร้อมกันนั้นต้อมก็หน่วงรั้งกระจายศูนย์มานาของตนไปทั่วทั้งร่างเพียงไม่นานกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างของต้อมก็ปูดโปนขยายใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเอาเหมือนทุกครั้งต้อมเอ่ยจากนั้นจึงออกตัวพุ่งทะยานเข้าหาเต้ หลังจากออกตัวถีบทะยานเข้าหาเต้จนเกิดฝุ่นควันคลักคลุ้งขึ้นเพราะแรงลมไม่นานก็เกิดเสียงดังตึงขึ้นจากแรงปะทะกันของเต้และต้อม ม่านตาของต้อมเบิกกว้างและขยายออกอย่างรู้สึกตกใจทันทีเมื่อพบว่าแขนข้างซึ่งถือมีดสั้นเตรียมจะจ้วงแทงเข้าใส่เต้ของตนถูกหยุดไว้จากนั้นเมื่อพบว่าการโจมตีอย่างไม่ทันให้ตั้งตัวของตนล้มเหลวต้อมก็เอื้อมมืออีกข้างที่เหลืออยู่ไปคว้าเอามีดอีกเล่มซึ่งเหน็บอยู่ที่หว่างเอวออกมาเตรียมจ้วงแทงเข้าใส่เต้อีกครั้งทว่าครั้งนี้มืออีกข้างของตนก็ถูกเต้หยุดเอาไว้เช่นเคย อัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่ด้วยความสามารถของตนที่สามารถเสริมพลังความแข็งแรงและพลังกายให้กับร่างกายได้ถึง3เท่าต้อมแทบไม่อยากจะเชื่อว่าแขนทั้งสองข้างของตนจะถูกตรึงไว้ในลักษณะนี้ได้ ยังอ่อนไปนะว่าแต่มึงเป็นควายหรือยังไงว่าถึงได้คิดแต่จะเอาแรงเข้าว่านะเต้เอ่ยยั่วจากนั้นจึงโขกศีรษะเข้าใส่ต้อมจนปรากดอเลือดกำเดาไหลซึมออกมาจากโพรงจมูก ทางด้านต้อมที่ถูกโขกจนต้องเซถลากลับไปเมื่อเห็นว่าการโขกศีรษะของอีกฝ่ายสามารถจะทะลุเกราะมานาของตนจนสร้างความเสียหายให้กับร่างกายซึ่งเสริมความแข็งแกร่งขึ้นมาได้ก็เริ่มเกิดความรู้สึกหวั่นไหวใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ด้วยเพราะเป็นการต่อสู้แบบคนน้อยสู้คนมากเต้จึงรู้ดีว่าการตรึงการเคลื่อนไหวของต้อมไว้มีแต่จะทำให้ตนเป็นฝ่ายเสียเปรียบและตกเป็นเป้านิ่งเพราะแบบนั้นเต้จึงเลือกที่จะโขกศีรษะเข้าใส่ต้อมจากนั้นจึงหันกลับมารับมือกับนัทซึ่งใช้ความสามารถพลางตัวเข้ามาลอบจ้วงแทงใส่ตนจากทางด้านหลังก่อน เอี้ยวตัวหลบการจ้วงแทงจากนัทได้อย่างถูกจังหวะเสร็จเต้ก็หันกลับมาตอบโต้เข้าใส่นัทชุดใหญ่เริ่มจากการยกสันมือขึ้นสับเข้าใส่อากาศธาตุที่ว่างเปล่าหากแต่ตรงจุดนั้นกลับเป็นช่วงข้อมือของนัทที่กอบกำดาบเอาไว้อยู่อย่างพอดี ด้วยเรี่ยวแรงอันมหาศาลเหนือกว่าระดับ A ไปไกลทำให้เต้สามารถที่จะบีบปัดให้ดาบในมือของนัทลอยลิ้วหลุดออกจากมือได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียง2จังหวะจากนั้นเต้จึงสาวเท้าออกไปเพื่อปรับท่าร่างของตนให้เข้าประชิดหานัทซึ่งกำลังล่องหนอยู่ นัทที่สามารถยืนยันได้ถึงข้อสันนิษฐานของตนจึงเริ่มเกิดความลนลานขึ้นบ้าชีบอเราไม่ได้คิดไปเองไอ้หานี่แม่ไร่งอมีวิธีจับสัมผัสได้ถึงเราจริงๆอย่างนั้นก็หมายความว่าที่ผ่านมามันแกล้งทำเป็นไม่รู้ เพียงนึกคิดมาได้ถึงจุดนี้นัทก็เกิดความรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา ก้าวถอยหลังพร้อมกับที่ปัดป่ายการโจมตีซึ่งแม่นยำราวกับตาเห็นของเต้ที่จู่โจมเข้ามาใส่ไปพลางถอยไปพลางได้สักพักนัทที่รับรู้ได้ถึงกระแสมานาซึ่งรวมศูนย์อยู่ที่หมัดของเต้ก็ม่านตาเบิกกว้างขยายออกสำหรับนักผจญภัยที่สามารถควบคุมและรับรู้ถึงกระแสการไหลของมานาได้อย่างช่ำชองแล้วการเคลื่อนไหวของมานาที่รวมศูนย์ย่อมหมายความว่าอีกไม่นานฝ่ายตรงข้ามจะปลดปล่อยหรือใช้ความสามารถที่รุนแรงในการโจมตีเข้ามาอย่างแน่นอน รู้ได้อย่างนั้นนัทก็รีบกระโดดถอยทิ้งระยะห่างออกมาแต่มีหรือที่เต้จะปล่อยให้นัทหลบฉากถอยออกไปได้ง่ายๆเสือกอตัวก้าวเท้าเพียงจังหวะเดียวเต้ก็สามารถที่จะร่นระยะติดตามเข้าประชิดตัวนัทได้ใหม่ นัทซึ่งตกอยู่ในจุดที่ไม่อาจถอยหรือหลีกเลี่ยงได้อีกจึงทำได้แต่ฝืนสร้างเกราะมานาขึ้นมาต้านทานการต่อยหวดจากเต้ เมื่อหมัดซึ่งรวมศูนย์พลังของเต้ต่อยหวดเข้ามาปะทะใส่เกราะมานาที่นัทฝืนดึงมานามาสร้างขึ้นหมัดของเต้ก็ถูกหยุดลงหากแต่เพียงพริบตาเดียวหลังจากที่นัทแอบถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกร่างของนัทก็ถูกแรงอัดกระแทกปริศนาซึ่งไม่ทราบว่าทะลวงผ่านเกราะมานาเข้ามาได้อย่างไรอัดจนร่างปลิวลิ้วความสามารถคลายตัวอย่างกระทันหัน ก่อนที่เต้จะทันได้ตามไปซ้ำเข้าใส่นัทซึ่งร่างหมุนพลิกไปตามพื้นจนฝุ่นตลบหาฝนของหอกน้ำแข็งมากมายก็พุ่งโถมทะลวงเข้ามาหาตนจากทิศทางซึ่งชัยวัฒน์ยืนอยู่รู้ได้อย่างนั้นเต้ก็หมุนพลิกกวาดมือไปมาเพื่อบังคับให้บินซึ่งเหน็บอยู่ในซองเก็บที่สะพายไว้ให้พุ่งทะยานออกมาสลับกันหมุนนวลจนเกิดเสียงหอวืดเพื่อกลายเป็นโล่คอยป้องกันหาฝนของหอกน้ำแข็งขนาดเล็กที่พุ่งทะยานเข้ามาใส่ หลังจากสามารถป้องกันการโจมตีระลอกแรกของชัยวัฒน์ได้สำเร็จเต้ก็ดีดนิ้วของตนดังป๊อกครั้งหนึ่งจากนั้นไพ่บินทั้งสี่ซึ่งกำลังหมุนนวลด้วยความเร็วสูงจนก่อเกิดเป็นโล่ก็แปลขบวนแยกตัวออกและพุ่งทะยานเข้าหาชัยวัฒน์ที่อยู่ห่างออกไปปากก็เอ่ยขึ้นมีอะไรก็งัดออกมา เพราะอีกไม่นานพวกมึงก็จะไม่เหลือโอกาสแล้ว